เนี่ย มาเสริมสวย เล็บยาวแล้วนี่เบิ้งด้วยนั่นเว้ย เบิ้งด้วยนะเล็บยาวเว้ย เบิ้ง เบิ้งนั่น ยาว มันต้องตัด เบิ้งนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะ อีแม่สิตัดให้เบ้ยอย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่มอ้วน อุ้ย ทำสวยก่อน เบิ้งมาเนี่ยตัดให้ กุ๊กกุ๊กเบิ้งด้วยเนี่ย บื้อ จงไว้กินหมากบ่สบายฮะมันยาวคักเดี๋ยวนี้เนี่ย แม่ จ๋าเบิ้งอีกด้วยเนี่ย ไม่เอาทำไมจะไม่เอาเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาตัวลูกเอาเอา เบิงเบิงตัดแล้วสิพาไปกินขนมโอเคปะ ตัดแล้วให้กินขนม นั่นขนมตัดแล้วแม่ให้กินขนมจ้า บ่ต้องเอาใบเง่าปะนี่หนู ฮะหนูบ่ ไม่รู้จะบ่รู้ได้จังใด มันต้องรู้ มันต้องรู้เพราะว่ามันบ่ดี เข้าใจบ่เบิ่งด้วยเบิ่งด้วยนี่ ตัดดิ อืมได้ให้กินขนมเด้ เดี๋ยวอีแม่ให้กินขนมโอเคบ่ ตัดแป๊บเดียว <laughs> เบิ่งหน้าตา เบิ่ง เดี๋ยวเออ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  อ้วน อุ้ย อะไข่นี่ค่ะว้ายไข่นี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับอีก อีกกี่อันอีกหนึ่งอัน เฮ้ยบังด้วยเนี่ยบังบังบังชุบชุบชุบ ว้ายนี่ หนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบทำไมหนูไม่ชอบเบิ้ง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  บ่ได้ตัดโดดแล้วนี่ทำทรงเบิ้งมาเนี่ย เฝ้าตัดเฝ้าแล้วนี่นั่ง ไว้ นั่น หืม ทำไมอ่ะ เบิ้งมาตัดให้มันแล้วนี่อ้วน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 แล้ว บอบอบอเบิ้งด้วยเบิ้งด้วยเบิ้งด้วย ปูน่ะ มันสิไปสวกคนอื่นหนูหนูเป็นนางงามหนูสิใบเล็บยาวกว่าใดดิลูก ฮะ นี่ เบิ่งข้างนี้ดิ บื้ออันนี้หางยาวคักสบาย มันบ่แม่นหรอกลูก นี่ก็บ่แม่นย่อย จ้ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวอีแม่พาไปกินขนมเนาะ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยเล็บเดียวแมวมกุ๊ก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  อีกอันนึงลูก จ๋านี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งฮัลโหลฮัลโหล นั่นเห็นบ่ฮัลโหลฮัลโหลพี่ขา น่ะเห็นบ่ฮัลโหลฮัลโหลจุ๊ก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  นี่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  อีกอันเดียวลูก อันเดียวหนูก็ไม่เอา อันเดียวหนูก็ไม่เอาแม่ อีกอันเดียว อีกอันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวอีแม่ให้กินขนมเลยโอเคบอหนูสวยแล้วเฮากินขนมเนาะไม่ได้ตัดโดนแล้วทำ อืมนี่ไป คนเก่ง หนูคนเก่ง นี่ นี่ หนูคนเก่งหนูคนเก่งทำไมไม่ให้แม่พูด ทำไมไม่ให้แม่พูดล่ะลูก ดูสินะ ดูไว้ ไป